ความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับโรคไตก็คือถ้ากินยาแล้วจะทำให้โรคไต แกก็เลยไม่ไปเอายาความดันเลย ไม่ไปหาหมอเลย และไม่เคยกินยาอะไรเลยนะครับ จนมาพบว่าแม่ผมเนี่ยเป็นไตระยะที่ 5 สาเหตุคือความดันโลหิตสูงครับผม ความดันสูงนี่แหละจะทำให้เป็นโรคไต ถ้าแม่ผมกินยาความดันตั้งแต่ต้นนะครับ ก็อาจจะไม่ทำให้ไตเนี่ยมันโทรมมันเสื่อม แต่ด้วยความที่เป็นความดันเรื้อรังมาระยะเวลานานๆ ก็เลยทำให้ไตคุณแม่ฝ่อลงครับ ขนาดเหลือประมาณ 7 เซนกว่า ทีนี้ก็เลยเป็นผลพวงต่อมาเลยคือความดันลงไตตามด้วยเบาหวานลงไต หลังจากนั้นก็ไปพบว่าไปตรวจเจอ SLE ลงไตครับ ก็คือที่เขาเรียกว่าโรคพุ่มพวง ทั้งที่ครอบครัวผมไม่เคยเป็นมาก่อน แม่ผมคุณพ่อผมผมเองก็ไม่เคยมีใครเนี่ยเป็น SLE เลยนะครับ แม่ผมไปพบว่าเป็น SLE ลงไตทำให้เลือดปนในปัสสาวะนะครับ แล้วก็โปรตีนรั่วรุนแรง ใครที่ฉี่เป็นฟองโปรตีนรั่ว มีเลือดออกทางปัสสาวะด้วย ในกรณีที่ผู้หญิงที่ไม่ใช่เป็นประจำเดือนนะครับ อันเนี้ยก็ต้องรีบไปเช็คแล้วว่าเราเป็น SLE ลงไตไหม ให้ไปตรวจหาค่าที่เรียกว่า ANA profile มีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเกิด SLE